สวัสดีค่ะครูชื่อคุณครูมณีรัตน์วันมนตรีจากสกรตำบลศรีสงครามศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้ครูจะมาแนะนำหลักสูตรวิธีการจัดดอกไม้แห้งสำหรับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่จำเป็นในการจัดงานดอกไม้แห้ง มีดังนี้ 1. ดอกไม้แห้ง 2. แจกัน 3. กรรไกร 4. โฟมสำหรับปักดอกไม้ 5. เทปพันก้าน 6. กาว วิธีการจัดแจกันแบบต่าง 1. เทคนิคการจัดแจกันดอกไม้แห้ง ควรเลือกดอกไม้แห้งให้เหมาะสมและมีสีสันโทนสีที่มีทิศทางไปในทางเดียวกัน เพื่อให้แจกันดูสวยงามและลงตัว ควรเลือกแจกันที่มีขนาดและรูปทรงที่เหมาะสมกับดอกไม้ที่นำมาจัด 2. การจัดแจกันดอกไม้ควรคำนึงถึงหลักความสมดุล โดยการจัดดอกไม้ให้ไม่หนักหรือเอียงข้างใดข้างหนึ่ง 3. สามารถใช้ใบไม้หรือวัสดุอื่น ๆ ตกแต่งแจกันเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความสวยงามและลูกเล่นให้กับแจกัน